สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเขาซูซ่งน้องอูร้องซานโอ้โหคนละดูไปเอาตุ้มเอี้ยนทุกคนจะไปหงส์ได้เหรอมือจะไปหงส์ไปหงส์ไปเอาเอาจะไปฟาอีเลยไรไปจะเอาเออย่ากแหละทุกคนน้องอูจะไปเอาหอยมาไว้ให้กินมืออืดทุกคนไปเก็บหอยอยู่นี่ <c oughs> พวกเราสองคนนี้ขาายันหาอยู่หากินแล้วด้วยเนาะ <c oughs> เราต้องลำบากนิดนึหนคือวออกมาโอ้าบริบูรณละบัดมันเนาะบริทุ่นมันเนาะคอยยงยกลุกหญาเมดนี่นะลูไม่เืเอาลูคือน่ะคอยกันเลยไม่จันมาเราก็เมื่อยโเอาเ่คอยดีกวไม่เคยไปไปไปเนิเอานี้ก่อนเดินกินทุกคน เอามาฮอดแคมนองเาจะมาเก็บหอยละโห้ยแสงเกียดเลยวะเห็นเนี่ยจะยายไปก้อนหน้าคอยดูเพื่อมันแจงนี่้งน,นเนี่ย,ย <laughs> วคนกฮ่มแกาการลาย่ยนะไม่มีแต่เฮาเลยนะ นี่แมนหมดเลยวู้เยอะมาก <Okay. S 1> นี่ไปชิามาเฮ็ดเนี่ยไออันนี้ก็แมนอันนี้มีบ่เฮ้ยฮะจริงวงนี้เลยมันโมนะลีนะจับแบบขยี้อ็ <c oughs> มได้โอ้ยมันทำไมเขาคอข่อย มันโบแมนหอยอันนั้นบอกโอ้หอยยังใส่หอยโป่ะคือเนาะเปิดปากมันดูเปิดเบื้องปากมันจะค่อยหูโอ้โบแมนโบแมนปากมันจะบางอันนี้นั่นปากมันจะหนาอาปากเปิ้มขอบปากคนอ้าดูคนแม่นหมดเลยยัไงหอยทั้งหมัดตัวตัวมาพี่ตัวตัวพวกไงเยอะยงไลายอาลีเฮ้ยนี่อันนี้ตัวแมนตัวนี่ตัวนี้แมนน่ะ นี่ตัวนี้แมนน่ะนี่ตัวนี้แมนอู้หอยเอาลงมาพี่เมื่อตัวเอ้ยนี่ไอ้ยจ้าแมวกล้องก็เก็บหอยก่อนหม่นี่หน่ะแมนเมื่อตัวลงแม่เก็บบังเขีมนี่เก็บไหมจิ๋วกระบอกตัวมันมีหอยเอามาพี่เลย องดบเมียนเท้ๆต <Đ i. S 2> mm ัวนี้เจ้าก็บืองคิดว่าห้อยเขาก็มีหรือกันเนาะนี่ตัวน้อยพูดว่าหอยอะไดรว้าวตัวน้อยเนาะเอาเอาไปเอาลงมันลงไหมตัวนี้โอ้ตัวนี้อยู่ลุ่มผู้นะลุ่เจ้าเนี่ยบอลง ตัวมีคนมาเก็บกินคือเฮาอยู่บ่วะหลายเนาะคอยโอนก็ยังมาเก็บเนาะมาเขามาเก็บตลอดเลยนี่หอยเงือกเอาไหมเอาไหมตัวตัวเงือกนี่เก็บเขามาได้เต็มในจังเมือัดสวยงามใส่เแพรก่อนตุ่มก่อนใส่ไหมแพรไหนใส่ทุบใส่คือไม่ให้มันเหม็นเหม็นจเป็น มี่จักอ่านหะนะสองสี่ห้าอ่ะทุกขลายอยาก,ก็ดีขึ้นทุกมองได้ไว้บันนี้หุย่ยม,มองทุกโอ้ยมืดเลยฮะทุกแบบนี้เลยว่ะ งูงสีได้โบเซตุ่มก,นก,นกันเลยอเอมุเ <c oughs> ากกว่าเป็นอย่างที่เก<า>เอียนซืเลี้ยงหาก็เลี้ยงเ,เ,ยเอไเลี้ยงจะเถอเอียน ไข่ขนาดอายุป่ะอือนี่นะโอเต็มหื้นเลยออ้โนี่ไงนี <c oughs> สส่นีซัมสกิน เฮ้ยนี่อย่าว่าแม่กันเขาคอเราจามดเลยเอ้ยเจ้าวิ่งหน่อยอยู่พื้นนีน่ตัวน้อยดินี่ซ้ำไอ้จจนเี๋ไปให้กเกื้อโบ้คอยอยันซอได้ม เกือบโบกย่ค่อยๆไปเน๊่บมีปิ่งแล้วเนาะปิ่งบ่มีแล้วสิเด็เมิ่ยามแล้วขอมดมปิ่าอปิ่ง กลางคืนแล้วมันออกต้องออกหมายตอนสวยไมเชื่อที่เห็นมัมได้ดิ่อย่าเสือหอย่เสือเสือไลยให้ไลยว่าเนาะว้าวเรียบร้อยเป็นยังไงนปกติกะมุดเข้าไปมุดเข้าไปเนาะ งูเป็นบอลงูนี่เดดีเดดเดไปคนละคนละอู้ปูปะปะตัวมันใหญ่่อู้มันกำลังสีใครมายู่บอลน่น่ะยามท๊ามันไครซะ แต่หอยอนี่เขาจะห้ามปล่อยเซนาได้หนิเมืดเลยหมดเลยขันปล่อยใส่น่ะต้นเขามีสร็จกับเบิดมันเป็นชัตตร์เขาย่างดีอันนี้เนาะแมนโอ้ยจะกินน้ำเด้ ตักอยเาเลยห่หยูงนีกแถวนี้อยไรที่เยนเป็นอั่นาหัวเปี่ยนของบาทียบปะลงไปไหมลงไปไหม เห็นกับพอตัวนี่มันหล่นลงพื้นคนน่ะไม่เห็นห้องมันก็ลงไปกับอูปาดที่ดูบึ่งส่วนบัดเดียวจากโตนี่หลินสู้เว้ยปาดที่ดูเมี่ยงรักสามเศร้าทุกคนดิแล้วนี่กับมี ให้เง้ปลาดุเขานี่มันซีลงมานน่เว้ยลปลาดุเขานะะเจ้าบุญยอมเห็ดหยางเป็นกันหน่าอันไหนฝนตกหนักๆมันออกก่อไหลเด้ทุกคนหอยน,นี่นะไลไหลไหล,หลได้ไยบ้า ด้วยเขาเจ้าล่างดีๆเขาเจ้าปิเซ่น่าดีดีแล้วตื่นเช้ามาแล้วพวกนี้เขาเจ้าจำเจียวกินเลยเลยให้แก้วส้มกินเขาได้กินเดื่อนั่นเลยแปลกเราบ่เห็นเครียดเลยโอ้แต่มีเป็ดไปการเป็ดไปอิ่มเนี่ย นี่นได้ดเขียดนะบอกสองโตเลยเหี้ยงกันเอาปูใครกำชีพเอาตุกป,ป,ปูติดพีเต็มตัวตัวเก่าอ่ะ,ะงาปูอ่ะทุกคนนี่แหละเป็นสิ่งที่แบบว่าต้องใส่เกลือเนาะบอกใหตุ้ยเว้ย ไปแล้วโบตุ้ยอยู่ในเบื้งอาหารมันเต็มเลยมันกินหอยปะเ้ี๋ยวหอยไตยมันก็กินมองดูมองนี้ไปสุดละไปแล้วมันไปพุ่งละอกหอยกับมังกรมองเดียวเท่านั้นมีแต่ตัวน้อยๆเนาะนี่ตัวนี้นนตัวใหญ่นะ มองโค้งหัวไตใส่นี่นะนี่นะบนโค้งจะเห็นบนแสงโค้งนี่โอ้ยมันกระซิบไปได้เห็นแต่นั้นจะกระลงไปไหมย่าหอย่างเป็นอีหยังย่า,งยานง งูจุไปตโดนแล้วมอยเก็บเองซะนะไม่ไม่กมาไปนี่ครับจะเก็บอันนี้ก็ไดออกเต็มมาเลยตะย่อยนัเลย้ยลงเลนแนมจ็บยยามเออกให้ผมจับจ้เนาะมาจับตัวเองกันดิ้นตาย จะผู <go as> ้อ <al> ื่นเดี๋ยวออกให้เห็นกันดินี่ตัวห้องออกพูดมั้ยบ่อนก็ขึ้นงามยังงามวะตัวเงีนบตัวเก็บพอได้กับบุเบิด Ngoài ra cơn Quả ý lỉa thôi con Dỡ mà Hãy subscribe cho kênh Ghiền Để ไปได้สามีทุกคนโ <with. S 1> อ้ยห้ามโคตเจ้าอย่างเจ้าอย่างมื่อกี้โคตรเมย์ไปอย่าเบิ้งตัวใส่ตุ้ง กับงีเสื้อตูมทุกคนตูมเอียนถ้าคิได้บ่ได้เหรอไม่หยามหรอเฮ้ยไม่ยามเสื้อหรอ ご飯にピンの。 ไอ้ของกินให้ออโต้เลยเอาซอกออโต้บุหินเขาไปห้าแล้วอออออลของบุหินอ,อกกีพอนะ่ะฮะไปย่างลินทางเด้อทุกคนเมื่อคืนไปเอาหอยมาอู้ต้มปลาไยฮัน แม่จันมีลูกค้ามาสร้างพักส้างสิบพันไม่เห็นมัดเ่าเด้อเพื่อนนี่ทำทรายไปเฮ็ดปินยุ่มละสร้างชิปยันเพื่อนหงมือห้าพันเดิได้เพื่อนพุทธใ้เดินนะ เขาค่ายเขาค่าย,าว,ยาว่าส0พันวัดมีแต่เขาห้าพันแม่ยาวแม่ยาวว่าปกตินี่ต้องตักต้งเฮธอแล้วนี่นอืม,มอเช่นบอกแม่ตัดอยู่คุ่มนั้นเฮธออันดีมวยกับอันไ้เลยอ่ยะย,ยาวาคือเก้าอาสิโพดเฟดก,ก่อนมื่มอไหร่เฮออียแม่ตัดอีกจะไปส่งเขา ุปพักอันนี้กับแซ่เพลงก่อนนะแม่น่นะไอ้บอยเอาอยู่แล้วไอ้บอยหะะ ัดไปเมืคือเก้า่ะยางเลาะก,ก็ไดดอกบบไปค่ายให้พวกแม่ค้าก็ได้ืมนะง,งานคนตนนีงนนอออกคายไปนำเอโต้เลยนาะอ,อจะน,น,นา,านมากไกลเดีดวยวะเอาไปเฮดูนงนนั่นนะี่ละ เออยูหานนะเชื่อปอนเขา,บ,นนาบ่อนาเล้าพักนี่นะเออไปเฮยอรยูหานแมนลมอ่ะย่าไปเก็บผักกูดงองมาสุกด,ดิ๋แม่อยากกินอยู่อ่ะเป็นแงกินโซยแล้วลไปกินพะกูงอง เหนตกมดมือมดคืนเนาะอากะหกโอ้ยยัมีเวลาเด้อมืงไงดิจลูกจากเตาโตกับเบาสบายบริได้นอนเด้ออูนะเข้าใจเลยว่าเวลาลูกบาสบายละเป็นอย่างแม่บริได้นอนแล้วเป็นอย่างเขาคือเมื่อยเขาเป็นแม่อุลูกอ้อนเป็นอย่างเขาคือเมื่อยเขาคือจอยเมื่อยเมื่อยอูตอนนี้เมื่อยบริได้นอน ตื่นขึ้นมาคือวินวินห่วยเจ๊ฟมองเนี่ยเจ็ฟเรามาจ้องใส่กแกนตาไม่เก่งบอลดูว่าอะไรวะโต๊ะไปน้ำหะตูเมื่อยอแล้วจ๊เกิกดรู้ไว้โบมีคืนใดเลยที่อูนอนอิ่มโบมีเลย คือน่นานี้สภาเป็นแบบนี้ตลอดตามดีอู้บนแน่อาศัยว่าอู้นี้ออโต้มันเป็นเด็กน้อยที่บอ้วนเนาะแล้วเพื่อนก็นแนะนาให้น้องอู้หันเอานมเสริมให้ออโต้กินะนะเอานมฟุ้นะนะเอานมฟุ้นให้ออโต้กินปกติออโต้เนี่ยจะกินนมแม่หกเรือนนะทุกคน กินนมแม่ล้วนฮอนทุกเดือนเลยแล้วว่านี้ล่ะพอดีอันอัวเบงมอเนี่ยพอดีออโต้ฮันเลยหกเดือนปลายหกเดือนปลายอาทีนี้ล่ะผู้ใดไก็วอาออโต้ฮันบ่อ้วนบ่จำมั่มบ่อันเดีสิฮะนะเพื่อนกับบางคนก็ว่าเอออ้วนกินอาหารบุครบท้วน่ะเดีอันเดีสินะคือเสื้อบอตั้งแต่ออโต้ตั้งแต่เกิดมาจนอันเดีะนะ ออโต้บุเคยเป็นไข้เลยตีตอนฮอนฮกเดือนฮอนเลยนะแต่พอออโต้มากินนมแม่กับสลับกับนมผงออตโต้ Auto เป็นออตโต้ Auto มักป่วยออตโต้ Auto มักป่วยแบบคันคันป่วยเฮ้ยนึกเราจะป่วยติดก,กันสองเือป่วยเฮ้ยนึกจะป่วยติดก,กันสองเธอสินะถึงจะดีสินะแล้วมักป่วยสิตอนที่ว่าบกตอนที่ว่ากินนมแม่นู้บูกซึ้งว่า ตอนนี้ก็กินได้นมแม่บ้แม่นบ,บ้กินแต่ว่าสลับกับนมพุ่นไปฮะน,นะแล้วหู้รู้สึกว่าออตโต้ฮันป่วย,อยไปอว่าเป็นไข้ง่ายตอนนั้นกินนมแม่ล้วนฮันบรได้กินแบบนมเสริมฮันคือว่าเห็นบอกอูพาไปเที่ยวเขาหลวงเขาบอกหลวงเขาบางไปใส่ฮะบบเป็นอย่างบบเป็นไข้ามาเงินบบเป็นอย่างล่าเริงสบายบบเป็นเดิอบบเป็นไข้บบเป็นหนาวอย่างนะ เดี๋ยวพอว่ามากินนมฟุ้นใช่ลรึอุณหภูมิทานอาหาลูกลดลงบ่มักเป็นใครทุกคนมากินข้าวมะพอก่อนมากินข้าวก่อนพอคอนใหญ่กินข้าวแล้วเข้ามาก่อนลดไข่หรอลดไข่จะซื้อเลย ไปมากกินข,ข้าวกันมาไหนีนเ,หเอาออตโต้กินข้าวแล้วก็แต้งกินให้ตัวแล้วตอนนี้นั่งปั๊มนมชีวิตแม่ลูกอ่อนเองีเลยทุกคนปั๊มนมกลางคืนกะเมื่อคืนนี้เอาลูกบอลูกเป็นไครแล้วก็เอาลูกขึ้นมาแล้วก็มานั่งปั๊มนมให้ลูกกินเนาะทุกคนเนาะตอนนี้ออตโต้กะเริ่มดีแล้วทุกคนเริ่มเริ่มสว่วงเริ่มอันเดี๋ยวละเริ่มดีละ ลิ้นแล้วก็งองงอย่างงลมอ้อยแอร์แล้วก็ใครกะโตกะเย็นลงอันเดิมเวลาทุกคนตอนนี้อูปั๊มนมปั๊มนมเก็จะเอาไปให้ลูกกินเนาะทุกคนเนาะหากะล้างหอยแล้วเดี๋ยวเอานมไปให้ลูกกินแล้วอู้ซิมาแตงข้าวสวยให้ตัวโยกินกันบบนกนี่ยถัา่าซีเฮ็ดอย่างให้ตัวโยกินออกินผูออกเมนูก็ได้ <laughs> อ่ะทุกคนไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าเดิมเมื่อคืนนี้ไปเอาหอยมาแล้วกะเมื่อเช้านี้ไปถ่ายคลิปแม่จันอ่ะเก็บพักไปขายท่านแล้วกะนทั้งอุ้กะปั๊มนมนี่ป้อนข้าวลูกแล้วกะ เดี๋ยวจังน้อยจะต้องโม่งแล้ววันเดี๋ยวซิเดปอนเขาลูกตอนสวยอีก <c oughs> ไปเจอกัน,นคลิปวดิดีโอหน้าเด้อทุกคนเด้อสำหรับวิวยินดีลาทุกคนเด็กก่อนบ๊ายบาย